ตอนที่ ยี่สิบสาม รวมกันเป็นกลุ่มก้อน ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น เหตุการณ์จลาจลครั้งใหญ่โดยพวกอั้งยี่ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนั้นพวกอั้งยี่ต่างกลุ่ม ยกพวกสู้รบกันเองโดยไม่เกรงกลัวต่ออำนาจนครบาล บางรักกลายเป็นสนามรบของพวกอั้งยี่ที่ยิงต่อสู้กันตั้งแต่บ่ายจนถึงเช้าของวันรุ่งขึ้น การปราบปรามในครานั้นเป็นไปด้วยดี แทบไม่มีการใช้กำลังรุนแรงหรืออาวุธหนัก ดังพายุที่โหมกระหน่ำมาตลอดคืนได้อ่อนกำลังลง และสงบลงในที่สุด แม้ไม่ใช่การปะทะกันครั้งสุดท้าย แต่ก็เป็นจุดเปลี่ยนแปลงของการก่อตั้งสมาคมของชาวจีนในเมืองไทยไปตลอดกาล เหมือนดังฝนหยาดสุดท้ายที่หยาดหยดลงบนผืนปฐพี ได้ชะล้างรอยมลทินจากแผ่นดินไทยไปพร้อมกัน หลังจากเหตุการณ์เลวร้ายครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงออกกฎหมายห้ามตั้งสมาคมลับโดยเด็ดขาด และต่อมาได้ทรงออกพระราชบัญญัติอั้งยี่ กำหนดให้สมาคมที่มีสมาชิกตั้งแต่สิบคนขึ้นไป ต้องยื่นคำร้องขอจดทะเบียนสมาคมอย่างถูกกฎหมาย แม้ว่าบางครั้งชาวจีนในเมืองไทยจะขัดแย้งกันเองอย่างรุนแรง แต่ก็มีอีกหลายกลุ่มที่ยังสมานฉันท์กลมเกลียว จนเกิดเป็นการรวมกลุ่มในรูปแบบใหม่ ซึ่งเป็นไปอย่างมีระเบียบแบบแผนและถูกต้องตามกฎหมาย สมาคมเหล่านี้คือของกำนัลล้ำค่าที่มาพร้อมกับฝนหยาดสุดท้าย สมาคมกลุ่มภาษาพูด ถูกจัดตั้งขึ้นตามภาษาพูดของแต่ละกลุ่ม เป็นแรงผลักดันให้มีการก่อตั้งโรงเรียนสอนภาษาจีนในประเทศไทย
人人敢打，人人恨。
สมาคมอาชีพและธุรกิจ เป็นการรวมกลุ่มผู้ที่มีอาชีพเดียวกัน นอกจากบรรดาพ่อค้าจะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารและช่วยเหลือกันทางด้านธุรกิจแล้ว สิ่งสำคัญก็คือการช่วยเหลือชาวจีนที่เพิ่งอพยพเข้ามาใหม่ในเรื่องการงาน อีกกลุ่มก้อนหนึ่งก็คือ สมาคมการกุศล เป็นสมาคมที่ทุกคนมีสิทธิ์เข้าร่วมได้โดยไม่แบ่งแยกภาษาหรือเผ่าพันธุ์ โรงพยาบาลเทียนฟ้าเป็นความร่วมมือร่วมใจของพ่อค้าชาวจีนทั้งห้ากลุ่มภาษา สมาคมปอเต็กตึงช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ทั้งคนจีนและคนไทย ทั้งที่ยังมีลมหายใจหรือแม้แต่ร่างที่ไร้วิญญาณ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในสมาคมใด เพียงมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ชาวจีนก็จะอยู่ร่วมกันบนแผ่นดินไทยได้อย่างมีสันติสุข